สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า ตอนนี้มาสิบโมงเกิงแล้วเจ้า ลงน้ำห้วยน้ำก็ยังนักอยู่เจ้า <laughs> จะได้เปลี่ยนพ่องอดเอา <laughs> วันนี้หลังแปรซอกตาสองเซนเกิงลงเหมือนเดิมเจ้า มาพอกำแรกเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า ได้ปลาสร้อยนกเขาสองตัวเจ้า ปลาสร้อยนกเขาเจ้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า ดินนึกว่าตัวตะฟ้ามือ <laughs> ดินดึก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  เจ้าป้าก็ว่าตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ ตายแล้วเจ้า หาจ้างยำเจ้า หล่นตั้งแต่แจงจำแล้วเจ้า หล่นไปหล่นมาเจ้า ปลาสร้อยนกเขาหนึ่งตัวเจ้า อ๋อ ปลาแว่นยักษ์เจ้า ตัวใบตัวบอดปลาแว่น สั่นแล้วละ ตัวตะบ้านตะเมืองเจ้าปลาแว่น โอ้โห ปลาตะเพียนเจ้า <laughs> เอาหลังมาติดนี่เจ้า นี่เจ้าปลาตะเพียน ว้าย ปลากดเจ้า <laughs> ยกป้าบขึ้น มาอยู่กันแจงให้หมดเลยเจ้า ปลาสร้อยนกเขาปลาตะเพียนทรายแล้วก็ปลากด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตัวอันตรายเจ้า นี่เจ้าปลากดห้องออบแอบออบแอบ เอาเอา ปลานิลเจ้า เจ้านึกว่าไปได้เจ้าปลาสร้อยข้างลายหนึ่งตัว ตัวแรกของวันนี้เจ้า เอ๊ะโอ๊ย โอ๊ย ได้ปลาสร้อยสองตัวเจ้า ปลาสร้อยมอนเจ้า <laughs> หัวปูดหัวเป่าไว้เป็นละเจ้า ป้าเจ้า ปลาแว่นได้ปลาแว่นบอดเจ้า ปลาแว่นอย่างนี้ไปรับไปเหลือ คือ ยกขอบยกครัวเลยก็เจ้า โอ้ย ตกน้ำไปตั้งตัวเจ้า อยู่ข้างนอก คือแบบว่า ขำจำหมดเจ้า นี่ก็ตั๋วใหญ่หั้นนะเจ้า ปลาตะเพียนเจ้า โอ๊ย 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 ตายยังเจ้า โอ๊ย จะตายได้ปลานิลหลวงเจ้า <laughs> นานๆเจ้า ปลาตั๋วหลวงแรกของวันนี้ นี่เจ้าปลานิลหลวง ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า โอ้ ปลาสร้อยข้างลายเจ้า กับปลาแว่น ขี้โคนี่ก็ ถ้าป๋าเข้ายังกับขี้โคนี่เจ้าป้าถ้าจะเอาปิ๊กบ้านแบบแป๊ะแล้วเจ้า <laughs> มันโนเก่งเจ้า จ้างย่ำเจ้า ปลาสร้อยนกเขาเจ้า เก็บ วันนี้เป๋นวันตี้บ่ค่อยมีป๋าเจ้า มันถ้าจะฮู้ฝน เพราะว่าตะวาตะคืนฝนตก ป๋าก็เลยบ่ค่อยอันสานเจ้า ปลาสร้อยมอนเจ้า <laughs> ดีมันมากระโดดก่อน ถ้ามันกระโดดก่อนนี่ถ้าจะไม่ได้แล้วเจ้า ความรู้สึกมันจ้าเจ้า <laughs> มันก็เลยเซ็ตเจ้าป้า ปลาตะเพียนทรายเจ้า ปลาเขียนขนาดเลยเจ้าวันนี้ บวิดบวิ่งเลย โอ้ย ปลาตะเพียนเจ้า เจ้าปลาตะเพียน โอ้โอ้ย ปลาเจ้า ปลาตะเพียนทำแล้วเจ้า แล้วปลาตะเพียนซ้ายเนี่ยตัว โอเคเจ้า <laughs> หมดแหงแล้วเจ้า ตอนนี้บ่ายโมงเกิงละ ป่าบ่ค่อยได้เลยเจ้า มันหู้ฝนเจ้า ดอยจ้อง ดอยนางนอนนี่เจ้า มืดอยู่หันตลอดเวลาเลย สงสัยจะตกกันแล้วเจ้า แต่คืนก็ตกนะ บืดมาคืนให้จะตกกันละ โอเคเจ้า เดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกันเจ้าว่าจะได้นักก่อ นี่คือบรรยากาศในน้ำจ้องแล้ว บรรยากาศ อยู่ตอนนี้มันห่มเจ้า เย็นสบายหน่อย <laughs> แต่วันนี้แบบมีป่า โอเคเจ้า เดี๋ยวไปพอผลสรุปป่าที่บ้านกันเจ้า โอเคเจ้า มาถึงบ้านละ มาพร้อมกับความอิดโรย <laughs> ดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า ก่อยเก็บไปก็ได้อยู่เจ้า ได้กิโลป่าย ตะกี้จังมาแล้วได้เกือบสองโลเจ้า ได้โลป่าย ได้สองโลอีกเถอะ เพราะว่ามันได้ คล่องมันมีเกินกิโล ได้ประมาณได้สองโลเจ้านี่เจ้า มันได้ปลานิลตัวหลวงมา แล้วก็ปลาตะเพียนก็ได้หลายอยู่เจ้า ปลาตะเพียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้ปลาตะเพียนหก ปลาสร้อย ปลาก็ตั๋วงามขนาดเจ้า เพราะว่าอันมันใจ๊ต๋าสองเซนเกิ่ง สองเซนเกิ่งกับอันสามเซนเจ้า ต๋าสองต้อง ปลาก็เลยตั๋วงาม โอเคเจ้า <laughs> ฮิตขนาดเลยเจ้า ปลาก็ได้อยู่เจ้า ก็ถือว่า เออ ก่อยเก็บไป เก็บไป เก็บไป มันก็ได้อยู่เจ้า ถ้ามันได้ มันได้ตั๋วใหญ่ มันก็เลยอันมีน้ำหนัก เจ้าป้าก็สุขภาพย่ำแย่ ขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้แบบว่าคอยหื้อกำลังใจ๋เจ้าป้า <laughs> พยายามอยู่เจ้า <laughs> โอเคเจ้า อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า คอยขอบคุณนักๆ เจ้า ตี้อันคอยสนับสนุนเจ้าป้ามาตลอด แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย